เคยเห็นเขาขายแถวภาคเหนือนะคะ แต่ว่าแถวกรุงเทพแถวภาคกลางป้าไม่เคยเห็นก็เลยลองเอามาทำดูค่ะ คิดว่าถ้าใครมองหาอะไรแปลกๆใหม่ๆขายอันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เราจะใช้แป้งถั่วลันเตานะคะ ตัวนี้ค่ะ มีขายแถวโซนภาคเหนือนี่แหละ หรือว่าถ้าหาซื้อไม่ได้ที่ Shopee มีขายค่ะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ซื้อเองใช้เองค่ะ ถุงหนึ่งประมาณ 40-60 บาทนี่แหละค่ะ ทำได้เยอะอยู่นะ ป้าจะใช้แป้งครึ่งถุงนะคะ หรือ 175 กรัม เพราะว่าแป้ง 1 ถุงเขาหนัก 350 กรัม น้ำสะอาด 200 ml แล้วก็น้ำปูนใสอีก 200 ml นะคะ ใครไม่มีน้ำปูนใสใช้น้ำสะอาดแทนได้ แต่ว่าการใช้น้ำปูนใสจะทำให้ทอดออกมาแล้วมีความกรอบมากกว่านะคะ ใครจะใช้แป้งทีเดียวทั้งถุงเลยก็ได้นะคะ อัตราส่วนก็จะเป็นแป้ง 1 ถุง น้ำ 400 ml แล้วก็น้ำปูนใส 400 ml เหมือนกันค่ะ ไม่มีน้ำปูนใสใช้น้ำสะอาดแทนได้ คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วพักไว้ก่อนค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ วิธีทำในคลิปนี้ป้าไม่ได้คิดเองนะ ก็เอามาจากถุงแป้งที่เขาแถมมานั่นแหละค่ะ มันอร่อยดีเลยมาแชร์ให้ดูนำน้ำมา 600 ml ค่ะ ตั้งไฟให้เดือด อันนี้สำหรับใครที่ใช้แป้งแค่ครึ่งถุงนะคะ ถ้าใครใช้แป้ง 1 ถุงเต็มๆเนี่ย ให้ใช้น้ำ 1,200 ml นะจ๊ะ เมื่อน้ำเดือดค่ะ นำแป้งถั่วลันเตาที่ผสมกับน้ำไว้ตอนแรกเนี่ย ค่อยๆเทใส่ลงไปแล้วคนตลอดเวลาที่เทนะจ๊ะตอนนี้เปิดแก๊สเป็นไฟอ่อนเด้อ แล้วก็เติมเกลือลงไปเศษ1/4ช้อนชาค่ะ สำหรับคนที่ใช้แป้งแค่ครึ่งถุงนะ ถ้าใครใช้แป้งเต็มถุงก็ใช้เกลือครึ่งช้อนชาจ้า ใช้ไฟอ่อนเคี่ยวเป็นเวลา 10 นาที เมื่อครบ 10 นาทีแป้งจะข้นและหนืดขึ้นแบบนี้ค่ะ นำแป้งที่เคี่ยวได้เทลงถาดหรือภาชนะที่ต้องการได้เลย 2 ถาดที่เห็นอยู่นี้คือมาจากแป้งแค่ครึ่งถุงนะคะ ได้เยอะอยู่ จากนั้นค่ะพักทิ้งไว้ 4-6 ชั่วโมง ในใบเขาเขียนแค่ว่าพักทิ้งไว้นะคะ แต่ว่าป้าเอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามานะ 4-6 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เซ็ตตัว เมื่อเซ็ตตัวแล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นขนาดตามชอบเลยค่ะ พิมพ์ที่เทลงไปนะคะ ไม่ได้ทาอะไรไม่ได้ปูรองด้วยอะไรเลยนะคะ พอเขาเซ็ตตัวเนี่ยเขาจะหลุดร่อนออกจากพิมพ์อย่างง่ายๆเลยค่ะ วิธีการนำไปประกอบอาหารจริงๆมีหลายวิธีมากเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอาไปทอดอย่างเดียว ถ้าใช้วิธีการทอดเนี่ยทอดเสร็จแล้ว กินเลยก็ได้หรือว่าเขาจะมีน้ำจิ้มเฉพาะของเขานะคะ แต่ว่าป้าจะไม่ได้ทำให้ดูในคลิปนี้นะ เพราะว่าป้าทำไม่เป็นจ้ะ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นยำก็ได้ ซึ่งป้าก็ไม่ได้ทำให้ดูในคลิปนี้เหมือนกัน เพราะป้าทำไม่เป็นเหมือนกันค่ะ ในการหั่นจะหั่นบางหั่นหนาหั่นเป็นทรงไหนก็แล้วแต่ชอบเลยนะ จากนั้นค่ะนำน้ำมันตั้งไฟให้ร้อนป้าใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนก็นำเจ้าข้าวแรมฟืนที่หั่นไว้แล้วเนี่ยลงไปทอดได้เลย ป้าใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ จนกระทั่งเหลืองกรอบตามต้องการ การทอดมีผลนะคะ ว่าจะกรอบทั้งชิ้นหรือว่ากรอบนอกนุ่มใน บางคนหั่นหนาทอดแป๊บเดียวมันก็ไม่กรอบให้นะคะ หรือถ้าหั่นหนาทอดไม่นานพอมันก็จะได้เป็นกรอบนอกนุ่มในค่ะ เมื่อทอดจนเหลืองกรอบตามต้องการแล้วก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็กินได้เลยค่ะ ถ้าใครกลัวอมน้ำมันนะคะ ตอนทอดเนี่ยก่อนที่จะตักขึ้นสักพักนึงค่ะ อาจจะเร่งแก๊สเป็นไฟแรงนะจ๊ะ ก็จะช่วยในเรื่องการอมน้ำมันได้ ดูเหมือนเฟรนช์ฟรายไหมคะ หั่นแบบนี้ อาจจะมีคนสงสัยรสชาติเป็นยังไง ทอดเสร็จแล้วนะคะ ป้าเอาไปโรยเกลือค่ะ แล้วจิ้มกินกับซอสมะเขือเทศ มันก็คล้ายๆเฟรนช์ฟรายเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นของถั่วค่ะ อร่อยดีนะคะ มันคล้ายๆกับสแน็คแจ็คอะค่ะ เคยกินสแน็คแจ็คกันไหมคะ แต่ความกรอบจะไม่ได้กรอบเหมือนสแน็คแจ็คนะ ในถาดที่เห็นอยู่ทั้งหมดตอนนี้นะคะ มาจากแป้งถั่วลันเตาแค่ครึ่งถุงค่ะ เยอะอยู่นะ ใครจะทำกินเองคนเดียวเนี่ย แค่ครึ่งถุงก็พอเด้อ ดูนะคะ ถ้าทอดไม่นานมาก ทอดไม่ได้กรอบมากเนี่ย ก็จะได้เนื้อข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ผิวด้านนอกอาจจะกรอบแต่ว่าด้านในจะนุ่มค่ะ ถ้าเพิ่มเวลาทอด ทอดให้แห้งแบบนี้ก็จะได้เนื้อที่กรอบขึ้นค่ะ ถ้าทอดแห้งๆก็กรอบได้นานเป็นชั่วโมงอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบสำหรับเจ้าข้าวแรมฟืนทอด เท่าที่เห็นอยู่ในถาดตอนนี้นะคะ แป้ง 1 ถุงคิดจากราคาที่ป้าไปเช็คจาก Shopee ปัจจุบันนะคะ ถุงละ 59 บาท ถ้าสั่ง 1 ถุงก็จะมีค่าจัดส่ง 35 บาท ใช้ครึ่งถุงก็ 47 บาท ใครอยากลดต้นทุนในส่วนนี้สั่งพร้อมกันหลายๆถุงอะค่ะ หารออกมาแล้วค่าส่งมันจะได้ถูกลง แต่เจ้าแป้งตัวนี้จริงๆแล้วตอนป้าซื้อเขาขายอยู่ถุงละ 49 บาทเท่านั้นเองค่ะ ยังไงใครไม่รีบนะคะ หมั่นไปส่องบ่อยๆแล้วกัน เผื่อว่าเดี๋ยวเขาจะมีโปรโมชั่นลดราคาอีกอะค่ะ น้ำและน้ำปูนใสตีรวมกันว่าสัก 2 บาทเนาะ เกลือค่ะตีไป 25 สตางค์ น้ำมันที่ใช้ทอดตีไปว่าใช้สักครึ่งขวดแล้วกัน ซึ่งจริงๆไม่ถึงนะคะ ก็เดี๋ยวกะเอาว่าค่าน้ำมันที่ใช้ทอดสัก 18 บาทเนาะ รวมกันค่ะได้ 67 บาท 25 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยคิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้นนะ ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจิปาถะอื่นๆ ใครจะทำขายอย่าลืมบวกพวกนี้เพิ่มเข้าไปในต้นทุนด้วยนะคะ อยากทำขายขายกี่บาทดี อันนี้ก็ต้องแนะนำว่าให้คิดและคำนวณต้นทุนของตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งเป็นราคาขายได้เลยค่ะ อาจจะแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆอะค่ะ ขายสักถ้วยละ 15 บาท 20 บาทก็ได้ เอาละค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ